E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ชั่วโมงที่สองค่ะคุณผู้ฟังเราอยู่กันนะคะ เราเริ่มต้นกับ Stand by หล่อเป็นอันดับที่ สิบเอ็ดสำหรับ week นี้ค่ะ เขาก็โดนัทมันยังมีรูใช่ไหม
ครับ
แล้วเมื่อไหร่ you จะมีใจ
อือฮึ
บอกไม่ได้ ไม่รู้โดนัทจะถูกกินหมดก่อน หรือโดนัทจะตันก่อนเธอถึงจะมีใจ
อือฮึ
คนมันจะไม่มี
ครับ
ยังไงมันก็ไม่มี แต่ถ้าคนมันจะมีนะยืนเฉยๆเดี๋ยวเขาก็รัก
อะฮะ
ถูกไหมแค่มีคือแค่มีคืออะไรล่ะ แค่มีเธอไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกัน no one else ตอนที่ทราบแล้วเปลี่ยนจำได้เลยตอนที่ซิงเกิลเพลงนี้ออกมาใช่ไหมคะในช่วงเดือนประมาณเดือนสี่อะไรอย่างงี้นะ มันเป็นเพลงที่โดดเด่นนะ
ใช่ครับ
เดือนสี่เดือนห้าเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยมากมันมันโดดเด่นเพราะอะไร
อือฮึ
ขึ้นต้นน่ะ
ใช่
ขึ้นต้นได้แบบกระชากใจไปทางสายการบินมาก
อืม <chuckles> ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ต่อที่ชีเวียตเบคอน แล้วก็ทักครับอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ยินเพลงหลาย ๆ เพลงนะคะ ในช่วงเวลาหนึ่งเหมือนที่คุณผู้ฟังส่งข้อความมาแหละว่า เอ่อ เอ่อจำได้ว่าช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่จำได้หนัก ๆ คืออะไร เพลงบอลโลก <laughs> ก็ดีใจด้วยนะคะเอาจริงๆมันเพลงบอลโลกมันสมควรจำไหมอะ
อืม
ใช่ป่ะเพลงบอลโลกมันก็น่าจำนะมันขึ้นมาได้แบบคึกคักมากอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ใช่ครับ
หรือบางคนบอกว่าเพลงถ้ารู้อย่างนี้อะ
อือฮึ
ถ้ายังไงเดี๋ยวนึกเพลงอะไรตรงกันเดี๋ยวเรามาเปิดไล่ๆเดือนกันไปกับคุณผู้ฟังส่วนข้อความของคุณผู้ฟังที่บอกว่า วันนี้แม่หนูลืมรู้แล้วว่าลืมอะไร
อืม
ลืมซื้อหวย
โอ้โฮ เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย
ใช่เพราะว่าเดือนนี้ลืมไงว่าออกสามงวด
อือฮึ
ไม่ได้ออกวันที่หนึ่งและเลขที่ออกตรงกับขันที่คุณอั๋นเขาลงไอจี
อา
เมื่อเช้าเขาถามเราว่าตกลงเธอฝันอะไรบอกฉันไม่ทันได้ฝันฉันเครียดอยู่ฉันปวดหัวฉันไม่สบาย
อือฮึ
แล้วเธอฝันอะไรเขาบอกว่าฉันไม่ได้ฝันแต่ฉันไปงานบวงสรวงมา เธอลองดูเองแล้วกัน นี่ก็แบบโอ้ยไม่ได้เข้าไอจีเข้าไม่ทันของไอจีตัวเองยังไม่เคยเข้าเลย ถ้าเห็นเลขนะ เป็นฉันฉันก็ซื้อ แต่ต้องคือคุณผู้ฟังดวงคนมันจะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่คนจริง ๆ นะ เวลาหวยมันออกแล้วลอตเตอรี่ออกแล้วเราก็จะเห็นเป็นห้าแปดนั่นแหละ แต่ถ้าตอนที่มันยังไม่ออกอ่ะ ตอนนั้นเห็นครั้งแรกเห็นว่าเป็นงู ดูไม่ออกหรอกว่าห้าหรือแปดนึกว่างูอยู่ในขัน
อือฮึ
เนี่ยดวงมันจะไม่มีในขณะที่เพื่อนอ้อม จอดรถไว้ที่บ้านค่ะ แมว ลงไปใช้ชีวิต อยู่ในห้องเครื่อง มีคนเดินผ่าน รถ แล้วก็ถามว่ารถเลขทะเบียนอะไร
อือฮึ
อีเจ้าของรถ ไม่ซื้อทั้งสามีและภรรยาค่ะ
อืม
คนอื่นได้ไปค่ะ
อืม
ห้าแปดแมวให้โชค ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่แมวไม่ได้ให้โชคทุกคน
อืม
แมวให้เฉพาะบางคนที่สนใจแมว
ถูกๆอืม
คือเจ้าของรถเขาก็สนใจแมวไงเขาเลยไม่ได้สนใจอะไรอย่างอื่นรอบตัวแมว คุณผู้ฟังคนมันจะถูกมันก็ถูกแหละเอาจริง
อืมจริง
ๆ นะคะ
ๆ
เพราะฉะนั้นอ่ะใครที่ยังไม่ถูก ก็ตั้งเป้าระยะสั้นหน้า แต่เดือนมกรามีหนเดียวนะ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดบอกเอาไว้ก่อนนะคะ คุณผู้ฟัง ก็ดีใจกับคุณผู้ฟังที่บอกว่า วันนี้ได้ผลกำไรจากการลงทุนระยะสั้นจากการมโนมาพอสมควรนะคะ ก็ดีใจด้วย ส่วนข้อความอื่นๆนะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรปีใหม่ล่วงหน้า บอกว่าขอให้พี่อ้อมพี่กวง คุณอ้านนะคะ มีสุขภาพดีนู่นนี่นั่น ขอบคุณมากๆเลย คุณผู้ฟังก็เช่นกัน ให้พรอะไรก็ขอให้กลับไป เป็นเท่าทวีคูณของคุณก็แล้วกันนะคะ ส่วนบางคนบอกว่า พี่อ้อมครับ วันนี้ไม่รู้จะมีใครเป็นเหมือนผมไหม ไล่ดู point ในบัตรเครดิตทุกใบเลย เพราะว่าปลายปีมันจะตัดทิ้ง อ่า เลยก็ใช้ไปเป็นส่วนลดใหญ่เลย แล้วคุณผู้ฟังก็ตอบมาว่า สนุกเหมือนที่เคยฟังที่แบบการหาส่วนลดเลย เอาจริงๆ ก็บอกว่าการที่เราได้หาอะไรให้ชีวิตสนุกได้เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าชีวิตได้ยิ้มยิ้ม แล้วก็อวยพรว่าขอให้พวกเรามีความสุขต้อนรับปีใหม่นะครับ ยินดีค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็ฟังกันทุกวัน แต่ถ้าไม่มีโอกาสมากขนาดนั้นก็เอาทุกวันที่ไหวนะพี่กงนะ
ถูกครับ
อยู่ไปด้วยกันแบบนี้แหละค่ะ จะฟังใครยังไงก็ขอให้อยู่ที่แอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินของเราแล้วกัน แต่จริงนะบางทีความสุขไม่ต้องใหญ่มาก ความสุขเล็กๆ ถ้าเราสนุกไปกับมันนะไอหาส่วนลดนี่ตัวดีเลยคุณผู้ฟัง กดนิดกดหน่อยลดราคาตรงนั้นลดราคาตรงนี้คำนวณซ้ายคำนวณขวา มันก็ไม่ได้เสียเวลามากป่ะ
อืม
แต่ถ้ามันมากเกินจนซื้ออะไรไม่ได้เลย แล้วมันเป็นทุกข์อันนั้นก็เกินไป
ครับ
แต่ถ้าสนุกแล้วก็ได้ประหยัดด้วย เชื่อเถอะค่ะ บางทีถูกและดีมันก็ยังมีจริง แต่มันต้องให้เวลานะ ถูกป่ะ มันต้องคิดดูก่อนว่านี่เป็นของที่เราต้องการหรือเปล่า
ใช่ครับ
ถ้าไม่ต้องการมันจริงๆ ต่อให้ถูกบางทีมันอาจจะไม่ได้ดีมากก็ได้
E F M Fandom Live.
อย่าลืมนะคะ แฟนดอมปีหน้าเราจะกลับมาเจอกันวันพฤหัสนะ ส่วนปีนี้วันพฤหัสนี้ เมื่อวานไม่มีอยู่แล้ว ยังไม่ต้องซ้อม คืนนี้เจอบทสรุปของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งท้ายกันว่าด้อมไหนบ้างค่ะคุณผู้ฟัง และปีหน้ามาฟินกันใหม่
E F M Fandom Live.
เดาไม่ได้เลยนะคะว่าอังคารหน้าจะมีจัดอันดับสถานที่ที่น่ากลัวแบบโรงแรมที่น่ากลัว top hit หรือเปล่า อุ๊ย แล้วถ้าเกิดมี สมมติจริงๆอ่ะคุณผู้ฟังไปย้อนฟัง แล้วตอนนี้คุณอยู่ที่โรงแรมนั้นพอดีอ่ะคุณจะกลับไหมล่ะ <laughs> อ้อมนิสัยไม่ดีนะเนี่ย เอาจริงๆบางทีเรื่องโรงแรมที่มีอะไรอ่ะ มันก็น่ากลัวเนาะ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเจอป่ะ
ใช่
ใครจะไปพักแล้วอยากเจอเพื่อน
อืม
อ๋อ โปรโมชั่นโรงแรมเราค่ะ มาคนเดียวกลับไป เอ่อ ก็เหมือนจะได้รู้จักใครติดไปด้วย แล้วรู้จักใคร ใคร ใครที่คุณไม่รู้ว่าใครอ่ะ <laughs> ไม่ไหวป่ะ เกือบเป็นคนในอดีตอะค่ะ อย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่อดีตของเรานะ อดีตของโรงแรม ไม่ดีหรอมั้งคะ เอาคุณผู้ฟังเรื่องราวแบบนี้มีเกิดขึ้นทุกวันอังคารนะคะ ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณจะได้รู้จักคนที่คุณไม่รู้จักทุกวันอังคาร แต่คุณจะได้รู้จักเรื่องของคนอื่นที่เขาไปหลอนตรงไหนคลุมโปงกันตรงไหนบ้าง ทุกวันอังคารค่ะติดตามมาได้ ส่วนอังคารที่จะถึงอย่าลืมนะคะ เราไปฟังไฮไลท์ด้วยกันก่อน วอร์มไว้ และอังคารนู้น เราจะเจอกับบรรยากาศเดิมๆแบบเต็มๆค่ะกับแรงบันดาลใจล่าสุดจากโตเกียวสัญลักษณ์แห่งความเป็นผู้นำเทรนด์ Toyota Yaris เอ ที Modelista บี บี แอล เอ เอ็ม แนะนำ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ที่ใช่คุณเลือกที่ชอบง่ายผ่าน Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพนะคะ
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย แรงบันดาลใจล่าสุดจากโตเกียว สัญลักษณ์แห่งความเป็นผู้นำเทรนด์ Toyota Yaris Ativ Modellista และ บี บี แอล เอ เอ็ม แนะนำ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ที่ใช่ คุณเลือกที่ชอบ ง่าย ผ่านโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ
เอ็นดูคุณผู้ฟังเหลือเกินพอเราพูดถึงการใช้ point ของคุณผู้ฟังบางคนก็จะมีคนส่งมาถามว่าและ A-Time Point เนี่ยหมดอายุด้วยหรือเปล่าคะ น่าจะหมดค่ะคุณผู้ฟังอ้อมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าเข้าไปแล้วมันจะมีอะไรให้แลกหรือเปล่านะคะลองดูแต่ถ้ามันหมดจริงๆปีหน้าเริ่มใหม่ได้แล้วอ้อมก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังสามารถสะสม point ได้เร็ววันให้ขึ้นมาได้แบบตึ๊ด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 ในทันใด เพียงแค่คุณเริ่มฟังตั้งแต่เข้าวันที่หนึ่งมันก็จะเริ่มนับได้ทันทีมีความสุขต่อไปด้วยกันกับเพลงที่เราเคยคุ้นๆช่วงประมาณสักกลางปีแล้วอันนี้